แก้วแก้วแก้วทำอะไรน่ะฮะ เนี่ยเล่นดูสิดูสิดูสิมาแล้วมาแล้วตัวแสบตัวแสบตัวแสบมาแล้ว โอ้ยดูสิกัดแล้วนี่ สวัสดีค่ะตอนนี้ก็มาอยู่กับแอนนี่นะคะแม่แอนนี่กับน้องประกาย น้องพลายแก้วนะคะ ดูสิอยู่ไม่นิ่งเลยนะคะ น้องซนมากเลยนะคะ น้องก็อยู่นะคะที่วัดวีรโชตินะคะ น้องก็อายุ5 เดือนใช่ไหม5 เดือนวันนี้เป๊ะๆเลยนะคะ น้องก็ตัวใหญ่มากเลยนะคะ5 เดือนตัวใหญ่มากเลยนะคะ กินหญ้าแล้วจะกินหญ้าแล้ว ดูสิคะ แก้วอ้าวเอาหญ้าไปแล้วถือหญ้าไปแล้ว นี่ค่ะดูสิดูสิ ความน่ารักของน้องนะคะดูได้เลยนะคะแม่แม่จ๋า อาจจะฟังเสียงยายไม่ชัดนะคะก็ใส่แมสอยู่นะคะเราอยู่ที่นี่นะคะต้องใส่แมสนะคะ ก็เลยนะคะอาจจะฟังเสียงไม่ชัดหน่อยนะคะ จุกรู ไอ้หนู เนี่ยทำอะไรเนี่ยทำอะไรฮะ ดูสิ นี่ค่ะ <laughs> ตัวใหญ่มากเลยนะคะน้องอายุ5 เดือนนะคะ5 เดือนเต็มๆนะคะในวันนี้นะคะ ตัวใหญ่มากเลยนะคะดูสิคะ ความน่ารักของพลายแก้วนะคะ เดินไปเดินมาแล้วนะคะ นี่ก็แม่แอนนี่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ต่อๆนะคะ แอน <laughs> ไม่มีอะไรจ้าไม่มีอะไรพลายแก้วไม่มีอะไรเลยกินหญ้าไปก่อนนะ หนูยังกินอะไรไม่ได้นะคะก็กลัวติดคอนะคะเขาก็ยังทานอะไรไม่ได้นะคะ ถ้ากล้วยก็ทานได้นิดๆนะคะ ถ้าเป็นอ้อยเป็นอะไรนะคะน้องก็ยังทานไม่ได้นะคะ นี่นะคะบริเวณวัดนะคะวีระโชคนะคะ น่าท่องเที่ยวมากเลยนะคะนี่นะคะ เป็นสถานที่นะคะน้องพลายแก้วอยู่นะคะ น้องก็คลอดอยู่ที่นี่นะคะตอนน้องคลอดก็คลอดอยู่ที่นี่น้องก็คลอดง่ายเหมือนกันนะคะ โอ้โหดูสิทั้งใส่ปากทั้งกำไว้ในมือเลยนะคะ ยกขาเก่าแล้วนะยกขาเก่าแล้ว แอนแก้วแก้ว แก้วทำอะไรมานี่แล้วแก้ว ต้องระวัง <laughs> มาแล้ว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  <laughs> ตัวใหญ่มากเลยนะคะดูสิไอ้แก้วแก้วตัวใหญ่มากเลยนะคะ5 เดือนนะคะ5 เดือนเต็มๆนะคะวันนี้นะคะ หิวนมแล้วตอนนี้ เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วไปหานมดูดแล้วนะคะ หิวนมแล้วตอนนี้ก็หิวนมแล้วนะคะ เดินไปเดินมาเหนื่อย เรียกทำไมเขากินนมอยู่ ให้กินนมก่อนจ้ากินนมก่อนนะคะ ต้องกินเป็นจังหวะนะคะ เดี๋ยวสำลักค่ะ ก็มีนักท่องเที่ยวนะคะเข้ามาเที่ยวนะคะเขาเป็นคนไทยค่ะ เพราะว่าเป็นวันอาทิตย์นะคะอาจจะมี เข้ามาเที่ยวนะคะในวัดนะคะทำบุญนะคะ เยอะนะคะวันนี้วันอาทิตย์นะคะ โดยมากวันธรรมดาก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ กินเอากินเอานะคะ <laughs> กินเอากินเอาแป๊บเดียวหมดเลยนะคะ ดูสิคะ นี่ก็แม่แอนนี่นะคะแม่แอนนี่นะคะ เป็นแม่ของนะคะพลายแก้วค่ะ จะนอนหรือเปล่านะคุกเข่านึกว่าจะนอน
นั่งกับยายไปนั่งเฝ้ายาย อ้าว
คันดากแล้ว
ยายไม่ตี
นี่ก็ดากแล้วถูดากแล้วนะคะคัน
จะได้ออก
แก้ว ผู้จัดการสวัสดีค่ะ
น้ำท่วมไหม
ไม่ท่วมค่ะไม่ท่วมพัทยาท่วมบางที่ค่ะ
อ๋อ
ตรงที่อยู่ไม่ท่วมค่ะ
อ๋อ แล้วอยู่กันหลายเที่ยวไหม
โอ้อยู่5 เชือกค่ะตอนนี้อยู่5 เชือกจ้ะ
หญ้าเยอะอะไรเงี้ย
หญ้าเยอะหญ้าเยอะค่ะ
ดีกว่าสุรินทร์นะ
จ้ะ ไม่แน่บางทีสิ้นปีนี้ก็จะกลับมั้ง
เออปีนี้นะ
<laughs> ว่าคอยดูก่อนถ้าเหตุการณ์อะไรไม่ดีขึ้นก็จะกลับ
มันเริ่มดีขึ้นแล้วไหม มันเริ่มดีขึ้นแล้วหรือที่พัทยาเนี่ย ไม่เลย
ไม่เลยแต่สวนนงนุชเขาเปิดแล้วค่ะ ถ้าใครฉีดวัคซีนได้เข็ม2เขาจะให้เข้าเที่ยวฟรี
อ๋อ
แก้วแก้ว ความน่ารักของกายแก้วนะคะ ก็มารับชมความน่ารักของพระกายแก้วหรือพลายแก้วได้นะคะนี่ ความน่ารักของช้างน้อยๆเนาะ อยากเข้าไปกอดเขาแต่เขาตัวใหญ่เลยนะคะเขาเริ่มจะ ซนนะคะตอนนี้ก็ซนหน่อยนะคะ เป็นช้างพลายนะคะเป็นช้างพลายเพศผู้ค่ะ แม่ก็สูงนะคะสูงโปร่งมากเลยนะคะแม่
ล้างมือได้ลูก มันไม่ดูหรอก
นะคะแอนนี่แอนนี่
มันแย่งกัน
นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ต่อๆนะคะ ช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับ ผู้จัดการหลอกหยอกน้องกับน้อง เนี่ยถอยหน้าถอยหลังหยอกเล่นแล้วนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ น่ารักมากนะคะ ดูสิคะหยอกเล่นนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ต่อๆช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับ สวัสดีค่ะ